สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะวันนี้จะมาเล่นแบบ Dandy's World กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นคนไหนอยากให้เป็นตัวอะไรในวงนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาเลย
โคมไฟ
ไม่ไปถึงให้ คนดูเลือกไว้ คนไหนอยากให้เป็นในตัวอะไรให้บอกในตามนี้ได้เลยนะคะแล้วเป็นเราจะอัดเกม
จุด จุดจุด
อะไร
ไม่มีอะไร
มาดิ
ดูสิ ฉันมี skin ใหม่ของลูวี่แล้ว
อู้
ปามิน
ฉันอยากเป็นโคมไฟดีกว่า แต่จริงๆฉันก็อยากเป็นคน
เราจะเล่นกับเขาไหมหรือเราจะไปเล่นกับอะไร
เล่นอันนี้ดีกว่า
ป่ะ
ให้ใครเป็นให้ฉันเป็นผีไหมให้ฉันเป็นผีไหม
ดูนาย
แต่ฉันอยากให้เธอเป็นโคมไฟอ่ะ เพราะว่าถ้าไฟดับเธอจะได้ช่วยได้
นายเป็นไรนะ
ให้ฉันเป็นคนผีไหม
คุณผีเหรอ
ไม่ให้ผีไหม
ไม่ นายชอบแกล้งเพื่อนมันนายเป็นผี
ขอให้เธอเป็น
ฉันจะเป็น butterfly
ไฟ
จำได้ไหมตอนนั้นที่ฉันจะเอา
แต่ถ้าไฟมันดับอ่ะแล้วเธอจะช่วยได้ไหมถ้าเธอเป็นโคมไฟ
ช่างมัน
แล้วถ้าไฟดับ
ก็สามัคคีกัน
ฟันตติก
แต่พาลัดแป๊บแป๊บเคหมูแก๊ปจ้าให้เอาไปสิยายี่ นะทุก
คน ระหว่างเล่น roleplay อยู่ ฉัน หรือดี
ฮะ
ไม่มีอะไร
เฮลเปอร์เรา
Skibidi
เฮลเปอร์อยากให้เป็นตัวอะไรฉันจะเป็น butterfly ดีกว่า
อ๋อนายจะเป็นตัวนั้นเหรอ
เป็นกูได้ไหมคูเปอร์เป็นกูได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ตัวนั้นก็ล่อได้ก็ดี
ตัวไหน
แต่นายอยากให้ฉันอันนี้เหรอ
อืม เป็นกูเถอะ
โอเค
จะเป็นสายพุ่ง
เป็น skin ปาร์ตี้เลย <coughs> บอกไม่ทัน
เฮ้ยนายดูสิ ฉันเลือกกรุ๊ปแล้ว
โอ้
เออนี่
กูหัวกลมมากเลยอะ
เมื่อกี้ นายตอนนั้นอ่ะเพนบอกให้ฉันเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปใช่ไหม
เบลอ
แล้วพอ ตอนนั้นอ่ะ ฉันก็กดเขาลูวี่แล้วพอเวลาหนึ่งมันถึงศูนย์แล้วฉันก็กดเลย
เดี๋ยวฉันไป
แล้วฉันก็ได้ลูวี่มา
จริงๆฉันจะหมุนเชือกอยู่นะแต่
นายเป็นคนเป็นเอง นายเลือก
ไม่ฉันจะเป็นคนหมุนเครื่องเนี่ยฉันจะเป็น butterfly ก็ตาม
เจมีป๊อปปี้
มีทาชา
สองตัวสองตัวนี้ใช่ไหม
คน ว้าไม่เป็นไร ฉัน ตั้งใจที่จะท
คูเปอร์ต้องรอเท่านั้น
ำไม่ มันก็มีตัวล่ออีกเหรอ
ใคร
ใช่
ขมิ้นไง
ใช่ฉันเป็นตัวสำรอง
เออทำไมฉันต้องเป็นตัวสำรองด้วย ฉันโดนตีหนึ่งรอบ
ไม่ไปถึงฉันน่ะเป็นตัวสำรอง
ว้าวเทปเยอะเลย
นายไม่ต้องเป็นตัวสำรองเลย
ปั๊ปปี้
ถ้าขอหมุนให้เสร็จก่อน
คูเปอร์ปั๊ปปี้
ฉันรอให้
อะไรเหรอ
เดี๋ยวฉันหมุนให้เสร็จก่อน ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ อุ้ย
สวัสดี ไหนแบบไปใส่
โอ้ยเพจโอ้ดีที่ฉันหมุนเครื่องเสร็จพอดี บอย <laughs> แล้วมาหาฉันดีนัก เออฉันรอ
ว้าย ตลกมากเลยสินะ
เธอเป็นสายล่อไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบาย
เนี่ยขมิ้นเป็นสายล่อแล้วขมิ้นก็ไม่ล่ออ่ะ
เอาก็เธอมาขวางทางก่อนนะให้ฉันทำก่อน
เออใช่ ถูกต้องแล้วก็เราก็ต้องตายตามเพน
ปุ่ม
ไหนขอ
เก็บแล้ว
เอาไม่เป็นไร
เพนรอดูฉันเล่นก่อนแป๊บนึงนะ จะกด
ไหนอะมันอยู่ไหนอะป๊อปปี้อะ
ป๊อปปี้กำลังเข้าไปในห้อง
เอาไม่ให้ฉันหน่อย รอไม่หน่อย
นะ
มา เดินอย่างเฟี้ยว เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะโดนตีน่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเดินเฟี้ยวมากเลย
อยากโดนตีมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดยิ่งตีมันยิ่งวิ่งเร็ว
เออนะดูสิ มันยังไม่ตีฉันเลย
ก็เดินช้าๆให้มันตีดิ
เนี่ยฉันเดินนะนี่
ใช่เดินยังไม่ได้กดวิ่ง
หันกลับไปให้มันตีดิ
ให้ฉันหันกลับไปทำไม
ไปหาทาชาให้ทาชาตีดิ
เนี่ยดู ไหน
นี่
เนี่ย
หืม
ไอ้บอกอยากโดนตีไงก็ให้มันตีดิ
ตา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 
ก็มันไม่ยอมตีอ่ะดูมันดิมันวิ่งกูฟี่มากเลย
ก็ให้มันตีดิก็หยุดอยู่นิ่งๆให้มันตีดิ
ได้ เนี่ยหยุดอยู่นิ่ง
เป้าหมายของเราไปชั้นเป้าหมายของเราไปชั้นที่12ให้ได้นะ
โอเค
โห12หรือ3
12แต่ว่าไม่รู้ว่าเพนจะทำได้ไหมอะ
คือว่า
ว้าว
กูป้าตายแล้วเหลือเธอคนเดียว
Moments later. A few minutes later.
กรุ๊ปหรืออะไรดี
กุ๊ก
ใครโหมดสำหรับกรุ๊ปยกมือ
ฮะ
ใครโหมดสำหรับกรุ๊ปยกมือ ใครโหมดสำหรับลูวี่ยกมือ เย้ลูวี่จะได้ไม่ต้องล่อแล้วดิฉันเนอะเย้
สวัสดีฟาแฟ
ไหนอะ
ขมิ้นเธอเป็นโคมไฟได้ไหม
ไม่เราจะเป็นฝาแฝด
ได้ไหม
แต่ก็เพื่อน
ขมิ้นนายเป็นวีได้ไหมอ่ะอุ้ยลืมไปนายไม่มีวี
จะไม่มีวี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ น่าจะบอกให้จะเป็นฟรีทำไมฉันไม่ได้มีวี
ก็นายมีตัว
ฟรีคือตัวไหนอ่ะ
skin วี เออตอนนั้นเอเทนถามเปียกแปลกมากเลย
แปะ
เอเทนบอกว่าถ้าเกิดเติม Robux ถ้าเกิดซื้อแพ็ค skin Star Time ใช่ไหม
อืม
มันจะทำให้เอเทนได้ตัวด้วยใช่ไหมฉันบอกไม่มันได้แค่
ไม่
skin
ใช่
แล้วฉันก็บอกว่าจะเอาน้องหมาเพปเปิลยังไงเอเทนบอกอุ้ยไม่เลยละ พี่ฉันเอเทนนึกว่าน้องหมาเพปเปิลมันเอาง่าย
อืม
อืม
ๆแต่พอฉันอธิบายให้เอเทนบอก ยอม
หืม
ไม่เอาละไม่เล่นละ แล้วก็ออกไปเล่นเจฟเลย
อยากให้ฉันเป็นตัวไหนระหว่างทูโดกับ
โคมไฟ
เมเจอร์
ทูโด
โคมไฟ
ดี
อาทูโดล่ะ
ไม่ ทูโด
แล้วเป็นฝาแฝดกันนะทุกคน
ไม่ฉันไม่เป็นฝาแฝด
เบลอ
เธอเป็นโคมไฟได้ไหม
แล้วใครเป็นโคมไฟอ่ะไม่ฉันไม่เป็น
เธอไง
ไม่ฉันขี้เกียจ
ฉันไม่มีโคมไฟ
เออมีแค่เธอคนเดียวที่เป็นโคมไฟ
ไม่เป็น
นายไม่เป็นก็ได้
อย่าเพน
อืม
มันมีคนแย่งคอนเซปต์ฉันอะเขาอยู่เนี่ย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ขมิ้น แล้วใครเป็นคนหล่อ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่พูดผิดแล้วถ้าไฟดับแล้วใครอ่ะ
ไม่มีใคร
เป็นคนช่วย
สามัคคีกันนายไปด้วยกัน
โอ้ย
เพราะฉันจะหมุนเหมือนกัน
อันนั้นเราเรียกว่าหมุนเพชรระวังตัวด้วยนะว่าไม่มีใครรอเพชร
แต่ว่าถ้าเกิดเพนเข้าลิฟต์ไม่ทันฉันก็จะอุ้ย โอ้โหมีตัวลูกโป่ง
แต่ว่าฉันซ่อนตัวไง
ฝาแฝดนาย
ฟ้าแลบฟ้าแลบ
แล้วก็มีตัว ตัวฟินตัวขาหักตัวกระบอกปลา
ตัวขาแลบ
แต่ว่า
นายเนี่ยแหละจะขาแลบก่อน
ทำไม
ทำไม
เพราะนายเป็นลูกโป่ง
มีตัวลูกโป่ง
ถ้าเกิดนายเหยียบ
มีตัวกอล์ฟขมิ้น
ถ้าเกิดขมิ้นเหยียบอะไรแหลมๆทั้งสองขาของขมิ้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราจะฟับเลย
ขานายจะหายเลยแล้วนายก็จะค่อยกลายเป็นตัวขาแฝบ
ใช่ จะ เป็นตัว
แบบร่างใหม่
เหรอ หมุนเครื่องกันแล้ว
โอ้นาย ก่อนตอนนั้นอ่ะตอนนั้นDandy World ยังไม่ดังเลยยังไม่แบบขึ้นคอนเซปต์ YouTube ว่าดังดังมากเลย Dandy World อ่ะเคยสร้าง V อะไรรู้ไหม V แบบไหนรู้ไหม
แบบไหน
มีสองตัวนั่นก็คือ V ที่ มันเดินออกมาไล่เราอะไรแบบนั้นใช่ไหมปกติใช่ไหม
ใช่ อ๋อที่มันเป็นตัวที่มันอยู่ในท่อเนาะ
แล้วก็มี V แล้วก็มีตัวในท่อด้วย
ใช่เห็นอยู่ ก็ระวัง
ว่าแต่ไหนอ่ะเพนอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว เพนฉันไม่รู้เพนหมุนเคลื่อนอยู่
โอเค นึกว่าเพนไม่ได้ทำ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
พออยู่ดีๆฉันก็มาล่อสองตัว
หมุนผ้าอย่าให้หลุดนะคูเปอร์
มันหลุดไปแล้ว
หยุดไปแล้วหลุดไปแล้ว นายกดพลาด
ฉันขอแม่เอากล่องพยาบาลนะ
นายกดพลาด
ขอได้ไหมเดี๋ยวอีกแล้ว
ไม่ไม่สมมุติถ้าเกิดแม่
นายกดพลาดก่อนที่เพนกดพลาดก่อนที่ ตัวมันจะหายไปมาดิ
เพน
นี่ช่วยเพนฮีโร่
วิ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
เหลือเครื่องนึง
ขอโดนกัดหน่อยนะ
ได้ไม่เป็นไร
ฉันอยากเป็นคนที่เหลือหนึ่งหัวใจ
นายอย่าเหลือเลยสองหัวใจยังดีกว่า
ฉันจะวิ่งฉันอยาก ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บถ้ามีขวานไม่มีอะไรขวางทางก็จะปลอดภัย
เว้ย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บยังตามไม่ทันเลยเหมือนกับที่นายพูดจริงๆน้ำเบื้องคุณหลุดไปตัวหนึ่งว่ามันวิ่งช้ามาก
เว้ย
เพนอยู่ไหนอะแล้วตู้สุดท้ายอยู่
อุ้ย
แอบอยู่
ไหน อ๋อนี่ไงเพน อ๋อถึงว่าทำไมเพนแอบฉันนึกว่าไอ้เพนแอบจากอะไรอาเมนดาเตกูเว
เครื่องสุดท้ายอ่ะ
ด
ใช่ไหมลูก
ขมิ้นระวังนะ
อ่ะฮะ
ฉันไม่เห็นเครื่องสุดท้ายอุ้ย
เป็นแม้เครื่องสุดท้ายมันหายากตลอด
เจอเหรอ
อ๋อฉันรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
อยู่ไหน
ทุกทีเลย เครื่องสุดท้าย ทุกทีแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ใครล่ออยู่
นั่นไง
ใช่ไหม
ว่าแล้วทุกที
อยู่ตรงไหน
มันอยู่แถวแถวซอกข้างๆ
ที่มันมืดๆอ่ะ
เออใครจะมาหาตรงนี้หนอ
คูเปอร์หมุนนะ เดี๋ยวฉันรอหน้าลิฟต์
ดีนะที่ฉันเจอสายแลบมันจะได้
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไปทุกคนไปรอเลย อย่าเพิ่งไม่ต้องไปรอ ฉันอยากใช้ skill ดึง เอานายไปรอเลยฉันไม่ค่อยชอบใช้หรอก
ฉันระวังคาริบเลยเพน
มีหลุดไหม
ฉันจะไม่เข้าฉันจะให้นายลองใช้ skill อ่ะ
ไม่เอาไม่เอานายเข้าก่อนเลย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ เอ้า
ก็นายมีมัวแต่นั้นอ่ะ
ไม่ฉันอยากรอให้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอ่ะ
What ไม่ เหลืออีกหนึ่งเทปฉันก็ได้แล้ว
โอ้ยทุกคนเราไม่ได้ซื้อตัวระเบิดควันเลยอ่ะ
ฮะตัวระเบิดควัน
ไม่ได้ซื้อไอ้ระเบิดควันเลยอ่ะ
แดนดี้นายทำได้ลงคอมาก นายควรขายกระเป๋าเมดคิด
ขายสักฟรีก็ได้นะ
ขายใครก็ได้ดูตัวให้ฉันหน่อย
เออฮะ
ดูตัวให้ฉันด้วยนะ
เออ
ฉันขอเครื่องตรงนั้นนะ แล้วก็
ฉันไม่อยากโดนตี
โดนน้ำมิน
โอเคเดี๋ยวฉันรอให้ครูเปิดเลย
9 เทป
บักเทน บักกีละเวน
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
มาฉันรอเอง
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ไม่รู้อยู่ไหน แต่เมื่อกี้เห็นเดินผ่าน ฉันไปแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหน
โอเคฉันครบแล้วสองตัว นี่นะคะทุกคนนี่เขาวิ่ง
ป๊อปปี้เนาะ
ใช่
ตัวเริ่มต้น
ตัวนี้วิ่งช้ามากเลยนะคะ เนี่ย วิ่งช้ามาก วิ่งช้ามากเลย
ตอนนี้เราไปถึงชั้น2แล้วค่ะทุกคนรู้ไหมคะขมิ้นเคยเล่นถึงชั้นที่ 13
เคยเล่นคนเดียว คนเดียวไม่มีอะไรทำไหนก็เลยเล่นคนเดียว
แต่ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ อย่าให้หลุดนะ
ฉันจะหลุดฉันจะให้หลุด
ทำไม
ฉัน มันมาทางเดียวกันเลย ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ คูเปอร์
มันมีรอยอยู่ใช่ไหม
รอให้อยู่ ตอนนี้จะหมุนเครื่องอยู่แต่เห็นเครื่องสองเครื่องเลยเนี่ย
ไหน
รอให้อยู่เนี่ย
ขอละกัน
เอา
ตุ๊ตู่
คูเปอร์ระวัง
ฉันหมุน
ไม่ต้อง
เครื่องที่สองนะ
ไม่ต้องบอกฉันหรอก ฉันกำลังทำเครื่อง
ต้องขออนุญาตผ่านหน่อยนะ ผ่านมันหน่อย
ไม่มันจะมาหาฉัน เพราะฉัน stealth อะไรแบบนั้น
ไม่มา เฟียบ อุ้ยเซเดียก็เสร็จเครื่องพอดี
หมุนผ้า
เฮ้ย
เพชรระวังนะ
ไม่ต้อง
ไม่หลุดเหรอ
มันหาฉันเนี่ย ช่วยด้วย
หลุดไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกฉันคิดว่าฉันไม่ได้ล่อมันมาหาฉันเอง
คูเปอร์ล่อเหรอ
ใครอยากล่อมันน่าเบื่อละ
คูเปอร์ระวัง
โอ้ขอบคุณมาก stamina ฉันลด stamina ฉันหมด
มีเครื่องตรงไหนที่เธอหมุนเมื่อกี้
ใช่
หมุนต่อ
ได้
เครื่องนี้ใช่ไหม
อือฮึ อุ้ยไม่เก็บเด็กแขนลงกล ไม่ยอมโดนกลเลยง่ายๆ
มีเครื่องตรงนั้นด้วยคูเปอร์หมุนอยู่หรือเปล่า
ใช่
โอเค ฉันก็จะเสร็จพอดี
ก็เธอฉันใช้เครื่องปั่นไฟไม่เครื่องข้างใน ไปลาที่ลิฟต์เลย
โอเค
ระวังคูเปอร์
ไม่เป็นไร
คูเปอร์คูเปอร์
อย่าดึงอย่าดึงให้ มานี่
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไม่โดน
โอ้
เออนาย
ฉันแน่นายไม่ต้องหรอกไม่ต้องใช้
ใช่ฉันไม่ต้องการ
เอาวันไหนดีเอา
ไม่ความ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ ดี เพชรโกสวิต
ฟ้าแลบแป๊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 บ
ฟันทองฟันทอง <gasps> แบนเดดยีมีเฮนัก
เก็บเกือบบอลอด
มีอู้มีป๊อปปี้
ทาชา
ป๊อปปี้กับทาชาใช่ไหม
ใช่อู้เจอสองเครื่องเลยค่ะจะหมุนกับเรา
ไม่มี
ฉัน
อยู่เลย ถ้าเธอหมุนในนี้เหรอฉันหมุนตรงนี้เอง
แถวนี้ของเยอะนะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไม่ใช่เหมือนตรงไหน
ตรงนั้นน่ะเธอขั้นไหนเข้าขั้นไหนเธอ
มาลองมองด้านบนนายจะเห็นเนื้อท่อนั่นแหละ
ใช่
เครื่องมันอยู่แถวนั้น แต่บางทีมันก็จะมีซอกที่ท่อมันไม่ค่อยออกมา นายก็จะมองไม่เห็นหน่อย
เสร็จไวจัง
เอาก็ขมิ้นใช้ อันนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ
มินเธอใช้อะไร
เขาเรียกอะไรนะปาเจ
ฟันเฟือง ประแจอะไร
ฟันเฟือง โหทำเครื่องแรกเนี่ยก็ยากแล้วนะเคสละ อุ๊
ที่สุดท้ายอยู่กับเรานั้นใครอยากรอที่ลิฟต์มารอได้เลย
ฉัน เผลอทำผิดใช่ไหม พอฉันเสร็จเครื่องที่ทำผิดของฉันแล้วอะทาชาก็เพิ่งมาดู
ห้องสามอยู่กับฉัน เฮ้ยคามิน
easy
ชั้นนี้มันเสร็จไวมากเลย
เสร็จไวเหรอก็เพราะว่าเราไม่
ไปรอที่ลิฟต์กันได้เลยนะ
ก็เพราะเราไม่ควรเราไม่โดนเจอไง ถูกต้องไหม
ต้อง
ใช่
อุ้ย
คูเปอร์โอเคไหม
อันน่าดักอะ Stamina หมดพอดี
เดินเข้าลิฟต์อย่างชิวๆโดยไม่โดนกัด
ดึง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 
นาย bandage นายที่นายบอกนายเก็บ
ดึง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 เย่
ว้าว
ว้าวไอ้เซ็กซี่
เมื่อกี้ฉันเห็นใครก็ไม่รู้จะ bug ออกไปจาก
มีอะไรคะ
You know you street
ยา
yeah you มันไม่ค่อยดี
เออจริงใช่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอย่างน้อยก็ขอเป็นพลาสเตอร์หนึ่งอันก็พอ
พ่อเหลือหนึ่งหัวใจ
พัตเตอร์ไม่ดี
ใช้พัตเตอร์นี้
bandage อะดีนะ
ไม่ ถือระเบิดควันหรอ
ไม่
พัตเตอร์ medkit ของอะไรที่มีประโยชน์สุดและฟรีที่อยู่ตรงพื้น
มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว
กล่องพยาบาล smoke bomb
เดี๋ยวฉันจะเกิดฉันจะ
เออตอนนั้นแหละฉันเป็นจีจี้ใช่ไหม ฉันโดนไล่
โอ้ my
อ้าวไม่มาดิ
god
ดึงกลับมา
โอ้โหนี่แหละตัวที่ทำให้ตายอ่ะ
อุ้ยเหลือหนึ่งหัวใจอยู่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่ามันถึงโอเคไปไปเถอะ
ลืมไปกดวิ่งอยู่
เมื่อกี้นายเดินออกมาแล้วนายพยายามจะวิ่งหลบมือของกูแต่ไม่ทัน
หมดเลย กูอ่ะ กูมันจะไปแล้ว
กูก้าคือใครอะ
กูก็บอกว่ากู
กูน่าจะไปฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยไปเห็นกู
นะไม่เมื่อกี้ คามินจะพูดว่ากูปอะกูปอะแต่ว่าฉันได้ยินว่ากูบ้า
โอ้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มาทางนี้
กูกา กูกากูกา
เธอเล่ากูได้ไหม
ฮะไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันยืดนาน
นายเหลือหนึ่งหัวใจด้วยสะฮะ
แล้วกูล่อกูได้ไหม
กูลอกกูฮะ
กูล่อกูน่าจะได้นะ
ไม่ได้อะ
ตัวไหน
ฉันก็ไม่มี speed พอที่จะสามารถหลบจาก เขาเรียกอะไรนะ มานี่
หมุนเครื่องอยู่นี่นะ
แอบก่อนเถอะ
โอเค
หายตัวนี้ใช่ไหมคุณ
พี่ระวัง
เพน
นั่น
เหลือกี่หัวใจ
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮะไปโดนตีตอนไหน
เมื่อกี้ไง
ทำไมทุกคนจะเหลือหนึ่งหมดเนี่ย
อ๋อ ที่จริงฉันเหลือสอง
ไม่ไปถึงถ้ากูคูเปอร์โดนกัดก็เหลือหนึ่งนะ
อ๋อค่อยสอน
เนี่ย
ก็ฉันทำไม่อยู่
คูเปอร์หมุนเครื่องตรงนั้นให้หน่อยโอเค
ก็หมุนให้อยู่เนี่ยเออนายมาทำต่อ
โอ
เอ้าอะไรวะ
้ กู
ไม่ทำ
เกือบตาย
ถ้านายไม่ทำฉันก็ไม่ทำฉันเจอเครื่องหนึ่งละ
เอ้า เฮ้ย
แล้วมันเครื่องไหน
แล้วก็มีเครื่องตรงนั้นด้วย เออฉันทำตรงนี้ก็ได้ฉันทำก็ได้ มีเครื่องข้างในนั้นนะ
เออทำไมตอนนั้นนายควรเหลือสองหัวใจนะแต่ว่า
มาฉันทำให้
นายแทนที่นายจะวิ่งหนีมันอ่ะนายชนเข้ากำแพง
โอ้
เพนชนเข้ากำแพงก็เลยโดนตี
ฉันเจออีกเครื่องนึงอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ไง
เอาไงดี
เร็วรีบเสร็จ
ไปเลย
อุ้ยป๊อปปี้มา
พอเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว
ขอแอบดู แอบป้องก่อน คูเปอร์
อะไร
จะโดนไล่โอเคแอบนั้นเนียนๆไม่เห็นแล้ว
เสร็จแล้วสองเครื่อง
นี่ฟินน่าจะเร็วนะ
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงนั้นมีใครไปทำไหม
ยังไม่มี
เดี๋ยวไปทำเองก็ได้ ดูลาดราวให้หน่อยได้ไหมคูเปอร์
ได้เดี๋ยวรอให้ มาเร็วฮะ
ระวังกู๊บ
โอ้ย
กรุ๊ปอยู่ไหน
อ๋อเมื่อกี้ไซส์ไม่โดนไซส์ไม่โดน ไซส์ไม่โดนดีนะฉันอยู่ห่างจากกรุ๊ปเกินมันก็เลยไม่สามารถดึงฉันได้
กรุ๊ปอยู่ไหน
กรุ๊ปอยู่แถวแถวข้างแถวแถวใกล้ๆลิปปอม
โอเค
กำลังเดินหนีอยู่ ฉันขอนี้แล้วกัน
ไปรอที่ลิฟต์ได้เลยเพน
ไปพวกเรา
กลัวกรุ๊ปเดี๋ยว ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ป๊อปปี้มาป๊อปปี้ไปไปไป เร็วนาย ทุกคนเร็ว เร็ว
เพนวิ่งช้า ไม่
เพนได้บูท เฮ้ยเฮ้ยระวังกูบ
เอ้ย
กูบ พวกเราน่าจะได้
เมื่อกี้กูกำลังเหมือนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูบดึงฉันนะ
ขอได้ไหมจะตาย
ขออะไร
ขอไฟ
บ๊อบจะไม่ต้องขอหรอกเพราะฉันเหลือสองหัวใจ
รู้
วิ่ง
ว่าแต่ ใครเจอเมดคิดบอกฉันด้วย
ฉันขอชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะ
ได้
มีที่ชาร์จอยู่
ได้ เมื่อกี้ฉันก็ชาร์จฉันก็เคยชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย
ขอชาร์จแบตหน่อยค่ะ ชาร์จแบตหน่อยค่ะ
แม็กคีด
เฮ้ย
ตัวอะไรเห็นไหน
ไหนอ่ะ ไม่
ไม่ฉันพูดเล่น ฉันแค่พูดเฉยๆมันเรียกว่าแบ็คแม็กคีด ฉันแค่เรียกมันเฉยๆ
มานี่ เห็น
โอ้ทูโดเธอตัวเธอเลยอะก๊อปปี้อะ
ก็บอก
จ้ะ
ใครเจอฉันบล็อกเทนน่ากลัวมากเลย
ตากลัวมากเลยอะ
โอ้ไม่นะ stamina หมดแล้วถ้ากลัวจริง
มาเนี่ย
stamina หมดอาจจะน่ากลัว
โอ้ไม่นะ ทูโทดักอยู่ด้านหน้า no อย่าทำร้ายฉันฉันก็แค่เป็นคนดีนะพวก ฉันไม่ได้ทำอะไรมหาศาลผิดเลย ไม่ อุ้ยดีนะฉันหลบทัน ระวังนะ มันไปหานาย
ไม่นะ อยู่ไหนอะ
ดีนะที่ฉันหลบ
ตาย
ใครอ๋อ
บล็อกเทนค่ะ
ที่จริงฉันเป็นคนดึงเพนเองไม่ทูโดเพน ไม่ได้ดึงมาตายนะ
ดึงมา
ดึงให้มาทำเครื่อง แต่ตอนนั้นเพนกำลังชาร์จอยู่ พาพวกเราฆ่าตัวตาย
โอเค
ขอดู
ถ้างั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายงามงามงาม เดี๋ยว